Oh, yeah.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนร่างตัว EEVEE นะคะ ให้เป็นตัว ตัว Flareon ปะธาตุไฟไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมคะ อันดับแรกก็คือเราจะเปลี่ยนชื่อ ชื่อมันนะคะ ตรงเนี้ย ชื่อจากตัว EEVEE ให้เป็น Pyro เพราะว่า Pyro เนี้ยมันจะเป็น มันจะกลายร่างเป็นตัว Flareon ก็คือธาตุไฟนะคะ โอเค เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไปก็คือเทคนิคคือจะเปลี่ยนชื่อปุ๊บ แล้วก็ เอ่อ ออกจาก ออกจาก Pokémon GO ก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาใหม่เพื่อที่จะพัฒนาร่าง โอเค ปุ๊บ เราก็บอลครบแล้วปุ๊บ ก็กด E evolve ปะภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงวะ กด yes ไปเลย จริงๆ เราต้องดูสเกลของไอตัวเข็มมาด้วยนะ อันนี้ไปหาโหลดแอปเอา โอเคมา ได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าเวลจะได้เท่าไหร่อ่ะ เสร็จแล้ว โอเคสวัสดีค่ะ อืม สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรา อืม พัฒนาตัว EEVEE ให้เป็นตัว Rainer กับ Pyro แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ transform ตัว EEVEE เนี่ยค่ะ ให้มี ซี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วเราก็จะกลายร่างมันนะคะ โอเค ดูจากสเกลตอนเนี้ยนะคะ ก็คือตัว curve ของมันนะคะ มาอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วแหละ จริงๆมันมีโปรแกรมคำนวณ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราอยากให้เป็นตัว Sparky นะ ตัวไฟฟ้า ไฟฟ้า ได้ปะ แต่ไม่รู้นะว่าจะได้เวลเท่าไหร่อะ เวลเท่าไหร่ เวลเท่าไหร่ อ๋อ ได้น้อยอ่ะ โอเค ได้น้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา candy เพิ่มเอาอ่ะ ไม่รู้นะว่าคนเก่งๆเขาอัพยังไง แต่ก็โอเค ได้ประมาณนี้แหละ พอจะสู้รบได้มั้ง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
Boy, I see you walking by every day. <laughs> So just stop in the name of love and just say yes. Say yes, say yeah, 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 yes.
별이 쏟아지는 하늘을 보면 생각나는 소원이 있죠. Oh, 간절한 마음에 혼자 들떠나요. Stop. 어지러운 세상 속에서라도 그대 곁에 있을 수만 있다면 난 어디든 따라갈래요. 사실 두려워서 모자라서 상처가 아플 것 같아서.